ต่อไปก็ ฮิบานะเดี๋ยวพี่ไปเล่นฮิบานะ นะเอสแกทำไปแล้ว ที่เอส เอาเป็นห้องล่างแล้วกัน
ห้องไหนพี่
เอา custom เหมือนกันเออ custom ห้องกระเป๋าอะ
Need to use your drone to locate a bomb.
อ่ะผมก็จะพูดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับเรื่องของโดรนนะครับการเล่น สแกนเสร็จบางทีอ่ะเราไม่เล่นเราดูโดรนเพื่อนก็ได้นะครับแต่นี่มันไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีแล้ว กันนะในใน
Your drone has found a bomb.
แมตช์ ในแมตช์เพย์หรือจะไปเพย์กับน้องเนี่ยแหละนะ เนี่ยมันก็จะปิดมิวเห็นนะ เขาวางเห็นไหมเห็นเขาวางมิวไหมครับ นะ แบบเนี้ยชวิตจะยิงไม่ได้จะทำได้ด้วยอย่างเดียวคือ gadget ของ กาลีกับ อ่าเนตหรือแก
Ten seconds before insertion.
เนตนะครับนะ
Five seconds to go. Proceed to bomb's location and defuse it.
ไอ้ที่คิบานะเปิดบนเปิดล่างนี่ทำได้อยู่ปะ
เปิดได้เปิดได้นะพี่
เดี๋ยวมาสอนได้ดิ จำไม่ได้แล้ว
ต้องถอนมิวออก
เออเดี๋ยวค่อยทำกันเดี๋ยวค่อยว่า นะ อ่ะโอเคครับ มาพูดถึงฮิบานะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนก่อน นะครับเรามาถึงก็ยิงกล้อง การเป็นผู้เล่นที่ดีต้องยิงกล้องก่อนนะ อย่าให้กล้อง ส่องเราได้เขาจะรู้การเคลื่อนไหวของเราว่าเราอยู่ไหน อ๋อเดี๋ยวก่อนเวลาเดิน ระวังเรื่องเดินมันมั่วๆอย่างนี้ก็ระวังเขาวิ่งออกมายิงด้วยนะระวังนะต้องค่อยๆดูนะครับ ไม่ใช่เดินมาเหมือนผมนะนี่ผมเดินให้ดูแต่ถ้าไปเล่นจริงเนี่ย ระดับเลเวลขึ้นไปสูงๆขึ้นไป เขาออกมาเจาะรูมายิงหัวแตกนะบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้น้องทำไปดูว่า spawn peek เขาทำไง แต่ตอนนี้ยังฮะเอาเอา trick ก่อน อ่ะ โอเคเรามาพูดกันถึงเรื่องของที่ฮิบานะ ฮิบานะเนี่ย เจ้าตัวจะสามารถที่แบบ กด V นะครับเลือกเป็น gadget ได้คือถ้าเป็นพื้นไม้เนี่ย กดสองอัน นะครับ ก็พอนะฮะเปิด จะบอก trick ไว้ก่อน นะฮะก็เปิดสองอันก็เปิดได้นะครับถ้าเป็นสี่อันเนี่ย เปิดแฮตได้นะครับถ้าเป็นสี่อัน เอ่อได้ปิดแฮตไหม ขึ้นมาปิดแฮต
ไม่พี่ไม่ได้ปิด
ขึ้นมาปิดแฮตหน่อย เดี๋ยวเจาะให้เขาดู ห้อง ซี ซี แฮต ซี ซี ส่วนห้องเนี่ยแนะนำนะอย่างที่บอกอะ ไปไปเรียนรู้ห้องก่อนว่าห้องเนี่ย แต่ละห้องอะชื่อห้องอะไร อันนี้ผมบอกนะครับ เราควรเรียนรู้แมปก่อนว่าเขาเรียกอะไร custom แบบไหนเนี่ยผมยิงนะถ้าเป็นสี่อันของฮิบานะเปิดได้นะครับ ไม่เปลืองจะได้ไม่เปลือง gadget อยู่ใต้ก็ได้นะเปิดได้แล้วไม่ต้องใช้หกอันนะใช้สี่อันก็เปิดได้นะครับ กดตัว B นะครับ ก็เลือกนะครับเปิด เหมือนกัน อันนี้มามาดู trick อ่าที่ฮิบานะแล้วกันมา เมื่อเราเคลียร์ gadget แล้ว นะ อ่า เราเคลียร์ gadget แล้ว ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันที่ฮิบานะ ต้องต้องต้องเปิดยังไงทีนี้
ตรงนี้พี่
ตรงไหน
ครับ
ข้างล่างเลยใช่ไหม
ตรงนี้ หกอันนะ
ใช้หกอันเหรอ
ใช่พี่
ข้างบนเลยใช่ไหม
ข้างบนเลยพี่แป๊บนึง
ยิงยิงแนวตั้งได้ป่ะก็ได้แค่นี้ไหม ยิงแนวปกติใช่ไหม
เลยไม่เห็นเลเซอร์มาเลย ยิงแนวปกติอะพี่ตรงนั่นแหละลงมาอีก
อย่างนี้ป่ะ
นิดนึงนั่นแหละ
นี่ เออแล้วอีกอันหนึ่ง
ก็ลงล่าง
แนวเดียวกันใช่ไหม
นี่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 
นี่เหรอ
แป๊บนึงนะ
อ่าโอเค เคยยิงอยู่แต่ไม่ได้ทำนานแล้วไงกลัวทำไม่ได้ ก็เปิดไปแผ่นเดียว แต่ปกติก็จะเอาที่เล่นกันก็จะเอาไอ้นี่มาเจาะมาวลิก นะครับ <laughs> มาเจาะข้างๆให้ยูนะเปิดบนเปิดล่าง ได้ไหมเราเปิดนะ
เปิดพี่เปิดเลย
ปกติใช้มาวลิกไงจะทำแบบเนี้ย ไม่ได้นะ
ไม่ได้โดนแก้
มันจะแก้ไปแล้ว ก็อย่างบอกนะเอามาวลิกมาตัดตัดให้ฮิบานะยิงแล้วเอามาเอามาวลิกมาตัดอย่าไปยิง gadget มาฮิบานะนะ <laughs> เอามาวลิกมาตัดเข้าได้ครับ เปิดได้เหมือนกัน ใช้ combo กับอ่ามาวลิกนะฮะ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับก็หลักๆให้มีนะอ่ะขอยิงที นะ
Op four neutralized. Mission successful.
ครับ